สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by BN อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาวดาวรุ่งไทยล่าสุด ซึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสาวๆวอลเลย์บอลของไทยหลายคน ที่พวกเขาได้มีโอกาสออกไปเล่นยังลีกต่างประเทศกันหลายคนเลยทีเดียว โดยในส่วนที่จะมาพูดถึงกันก็คือ น้องไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ กับน้องกาฟิวส์ อำพา สนสุรัตน์ ที่ครั้งนี้ทั้งสองสาวได้ไปร่วมเล่นอยู่ในลีกของประเทศมองโกเลีย ซึ่งก่อนหน้ามีรุ่นพี่อย่างสุรัตน์สวดี ได้เดินทางไปเล่นอยู่แล้วอีกทีมหนึ่ง โดยในเกมแรกทั้งสองสาวไอมี่กับกาฟิว เหมือนจะโชว์ฟอร์มไม่ออก เล่นไม่ได้ตามที่หวัง และระบบทีมก็ไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่พ่ายอีกทีมไป 0-3 เซตอย่างง่ายดาย แต่มาวันนี้ทั้งไอมี่กับกาฟิว ทั้งสองสาวถึงตัวจะไม่สูงมากนัก แต่พวกเขาได้แสดงทักษะที่แพรวๆหลากหลาย ช่วยเพื่อนในทีมได้มากทีเดียว ทั้งการตีทำคะแนน การเก็บบอล บล็อกบอล อีกทั้งยังเสิร์ฟดีกันอีกด้วย ดูแล้วเกมในวันนี้จะดูดี และระบบทีมดีกว่าเมื่อวานมาก แต่เพื่อนๆหลายคนก็ยังมีพลาดง่ายให้เห็นกันบ่อย ซึ่งต้องบอกกันก่อนว่า นักตบของเราตีบอลได้ที่ได้แต้ม เพราะความสามารถส่วนตัวกันเลยละครับ เพราะในส่วนหนึ่งเซตเตอร์จ่ายบอลมาแต่ละครั้ง ก็ขาดขาดเกินเกินๆกันพอสมควร แต่ในเกมนี้สาวไทยก็พาเพื่อนร่วมทีม เอาชนะคู่แข่งไปได้ 3-1 เซต ทั้งๆที่โดนนำไปก่อนในเซตแรก นี่แหละมันแสดงถึงศักยภาพของนักกีฬาสาวไทย ที่ไม่ว่าพวกเขาจะไปอยู่ร่วมทีมไหน ก็จะโชว์ฟอร์ม โชว์ทักษะฝีมือให้เจ้าบ้านได้เห็นกันว่า สาวนักตบไทยนั้นไม่ธรรมดากันยังไง ทำเอากองเชียร์ที่นั่งข้างสนามทึ่งในความสามารถของเล็กพริกขี้หนู สาวไทยกันเลยนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ